สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรและก็ป๋าชุนเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมาไม่ต้องอายมวยไทย วี ไอ พี Thailand Number One นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ บี จี เก้าเก้าห้าห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ บี จี เก้าเก้าห้าห้า ทักมาได้เลยนะครับเสี่ยเบสเชียงใหม่การันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่เป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับและอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงตอบโจทย์คุณได้ทุกคำตอบนะครับต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองสาย เอ นะครับนัดประเดิมเลยนะครับครั้งแรกเลยเป็นการพบกันระหว่างทางด้านก้องภพวอสุขสันต์หรือสอเพชรจำรัดหรือเพชรก้องภพเกียรติกองพลนะครับซึ่งเป็นมวยมาแทนเสมอสิงห์ครับเพราะว่าเสมอสิงห์ก็ถอนกระทันหันเอา ทางด้านก้องภพวอสุขสันต์ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมาเข้าเวรแทนครับก็ถือว่าการเตรียมตัวมาดีครับซ้อมที่ค่ายมวยวอสุขสันต์ที่เพชรบูรณ์นะครับวันนี้เจอทางด้าน มวยในรายการนะครับแต่ว่าก็มาแทนเหมือนกันครับเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยครับก็มาแทนสเตฟานก็ซึ่งถอนตัวไปวันนี้ ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับส่วนเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนะครับเป็นนักชกจากแม่ฮ่องสอนนะครับซ้อมในค่ายสิทธิ์ครูไทยครับเมื่อเช้านี้ทางด้านก้องภพวอสุขสันต์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดลดไปหนึ่งปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักตัวเมื่อเช้านี้ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนะครับก็เป็นมวย บูดุดันนะครับเตะขวาต่อยขวาครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับยืนระยะมั่นคงแล้วก็เป็นมวยที่หัวใจใหญ่กว่าตับครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเฉลิมชัยศิษย์ครูไทยนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านก้องภพวสุขสันต์นะครับ ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องฉลาดนอกได้ในดีครับแล้วก็มีแข้งมีหมัดครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านก้องภพวสุขสันต์นะครับก็ไป เสมอกับทางด้านคทาเพชร ห้างทองเมลดาแล้วก็เคยชนะคะแนนคทาเพชรมาด้วยนะครับ แล้วก็พลิกชนะคะแนนเสือคิมกอลุงธนเกียรติเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ เมื่อสิบเมื่อวันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปพลิกแพ้คะแนนให้ทางด้านคทาเพชรคทาเพชรสิงห์มาวินเมื่อวันที่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านก้องภพ เกียรติกองพล ครับหรือก้องภพวสุขสันต์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเฉลิมชัยศิษย์ครูไทยกันบ้างนะครับก็ไปชนะคะแนนจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยเมื่อที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ชนะน็อกแสนเก่ง มีแน่สิทธิ์เสยวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตะวันนาบางกะปิไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนพรพิทักษ์ นครสหมิตรแท็กเตอร์เมื่อที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตะวันนาบางกะปิครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเฉลิมชัยศิษย์ครูไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเฉลิมชัยศิษย์ครูไทยครับวันนี้ลุ้นนับลุ้นน็อกครับจัด ให้ห้าดาวนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการมาดูคู่ที่สองกันต่อเลยนะครับซึ่งเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองสาย เอ อีกเช่นเคยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยิ้มสยามสอโชคมีชัยหรือชื่อเก่าคือเจ้าเช็คบินกอจันหุนีครับมวยจากบุรีรัมย์ไปซ้อมที่ค่ายสอโชคมีชัยนะครับอยู่กับเสียตูนะครับวันนี้เจอทางด้านไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่างหรือกอศักดิ์ลำพูนหรือสอยิ่งเจริญการช่างนะครับก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยิ้มสยามสอโชคมีชัยชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบหกเท่าพิกัดพอดีส่วนทางด้านไม้สางคำ สอยิ่งเจริญการชั่งนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่ช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านไม้สางคำสอยิ่งเจริญการชั่งนี้ไม่ต้องบอกนะครับเป็นมวยหัวใจใหญ่กว่าต่ำนะครับมวยขวาเปิดเกมชนต่อยหมัดแรงสาดแข้งแรงฟันศอกบูดุดันเช็คบินได้ตลอดเวลานะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับแล้วก็มาถึงสไตล์การชกของทางด้านยิ้มสยามสอโชคมีชัยกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ดักศาสตร์แข้งแล้วก็บู๊ดุดันครับไปปลายนี่แข็งแกร่งแข็งแรงถือว่าเป็นมวยถูกคู่อีกหนึ่งคู่นะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยิ้มสยามสโชคมีชัยหรือเจ้าเช็คมินกอจันหุนีนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของทางด้านยิ้มสยามสโชคมีชัยนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรบ้านดอนเพชรแสงทองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ แล้วก็ชนะคะแนนทางด้านสิทธิชัยสเดชพันธ์เมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนฤทธิชัยโปมวยไทยหัวหินเมื่อยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก็เรียกว่าฟอร์มสด จากเต้าเหมือนกันนะครับทางด้านยิ้มสยามสโชคมีชัยครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านไม้สร้างคำสยิ่งเจริญการช่างกันบ้างนะครับ ก็พลิกชนะคะแนนจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยเมื่อสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ลุมพินีแล้วก็ชนะคะแนนจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยเมื่อที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนฉมวกเพชร นายกเป็ดไทยบุรีเมื่อยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านไม้สร้างคำสยิ่งเจริญการช่างนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านไม้สร้างคำสยิ่งเจริญการช่างนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับเป็นมวยที่ทรหดและก็อาวุธหนักอาวุธแรงวันนี้จัดไป ห้าดาวครับไม้สร้างคำสยิ่งเจริญการช่างนะครับไปดูคู่ที่สามกันต่อนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสุดหล่อสจต้องปาจีนหรือออสตึกแดงหรือสจารุวรรณนะครับวันนี้เจอทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือปอเพชรศิริหรือวุฒิชัยจากโก้ วี ไอ พี นะครับ ก็ ถือว่าดีกรีนี่ก็เป็นรองแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับดีกรีของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนักชกจากกระบี่รายนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบห้าเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบห้าเท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาครับวงในดีเหนียวแน่นบู๊ดุดันครับวันนี้เจอกับทางด้านสุดหล่อครับซึ่งเป็นมวยเก่าเก๋าเกมก็ถือว่าถูกคู่ถูกเวลานะครับ แล้วก็ไปดูสไตล์การชกของทางด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนกันบ้างนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีขวางหน้าดันแทงหลักเหลี่ยมดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับก็มองว่าวันนี้เป็นมวยถูกคู่ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนกันต่อครับ มาดูฟอร์มหลังของทางด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านพยัคฆ์แดนเหนือฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนก้าผจญลูกบ้านใหญ่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสุดหล่อสจโต้งปลาจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีกันบ้างนะครับแพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสาราเมื่อที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็แพ้คะแนนเกาะเต่าเพชรสมนึกเมื่อ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทองคูณสจเล็กเมืองนนท์เมื่อที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือปอเพชรศิรินะครับสำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มดีเหนียวแน่นบู๊ดูดันได้เปรียบเวทครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ด้วยนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน โฟกัสแอดสันป่าตองหรือเพชรโฟกัสสิทธหารเอกหรือสรักชาติหรือสิทธิมหาราชนะครับมวยจากเชียงใหม่นะครับลูกชายทหารเอกนะครับ วันนี้เจอทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาหรือชื่อเก่าคือเจ้าซันแบ็กบูมเด็กเซียนหรือยอดพานุสิทธิ์ดาบไหมหรือทีเคยุทธนานะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโฟกัสแอดสันป่าตองก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกเท่าพิกัดพอดีส่วนทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกเท่าพิกัดพอดีครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่ช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าดันแทงมีหมัดมีศอกแรงครับกำลังห้าวกำลังดุนะครับตอนนี้กำลังมาแรงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับนี่คือสไตล์การชกของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านโฟกัสแอดสันป่าตองกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงไล่แขนเก่งฉลาดหลักเหลี่ยมดีศอกซ้ายแรงรวดเร็วครับแบบตีหัวเข้าบ้านก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านโฟกัสแอดสันป่าตองนะครับก็ชนะน็อกพลังบุญวอสันใต้ในยกที่สี่เมื่อที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ ชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์วันที่สามเมษายนสองพันสิบห้าที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็แพ้คะแนนกาก้านายกกุ้งเมืองเพชรเมื่อที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนเพชร หกเก้าสุราษฎร์เมื่อที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันสิบห้าที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้ทางด้านรณชัยต่อรามอินทราเมื่อที่สามกันยายนสองพันสิบห้าที่ตะวันนาบางกะปินะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโฟกัสแอดสันปะตองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนากันบ้างนะครับก็ชนะน็อกทางด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินในยกที่สามวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไปชนะน็อกดาบดำปตททองทวีเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันสิบห้าที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ชนะคะแนนธนชาติคลองสวนภูรีสอร์ทเมื่อสิบสี่เมษายนสองพันสิบห้าที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ไปชนะน็อกบิ๊กแบงค์ชอโคยุหะอีซูซูเมื่อสิบเก้ามิถุนายนสองพันสิบห้าที่ช่องเจ็ดสีในยกที่สองนะครับแล้วก็ไปชนะคะแนนเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนเมื่อที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันสิบห้าที่ราชดำเนินไฟล่าสุดก็ไปชนะน็อกปานเทพ วี เค เขาใหญ่ในยกที่สี่เมื่อที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ตะวันนาบางกะปินะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับกำลังสดกำลังห้าวครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับให้ไปอีกห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียขอท่านรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ